สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดแกงเห็ดเผาะนะจ้า เดี๋ยวขออนุญาตเว้าภาษาอีสานนะจ๊ะ เพราะว่าหนูก็เป็นคนอีสาน เว้าภาษาภาคกลางก็บ่ค่อยถนัดปานใดเนาะ มื้อนี้หนูสิมาเฮ็ดแกงเห็ดเผาะ ให้มันเข้ากับบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเครื่องเคียงนะจ๊ะ อันนี้ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ สิมีไข่มดแดง แล้วก็สิมีแกง เอ้ย สิมีหน่อไม้ ผักอีตู่จ้ะ ก็คือใบแมงลักนั่นเองเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็สิเป็นข้าวเบือเนาะ คนอีสานสิว่าข้าวเบือ แล้วก็สิตำใส่พริกเรียบร้อย สิมีหอมแดงพร้อม นี่ อันนี้สิเป็นเห็ดเผาะเด้อจ้ะ ที่เฮาสิแกง เขาฮ้องว่าหยัง แกงเปอะบ่ แกงเห็ดเผาะนั่นแหละจ้ะ แล้วก็สิมีปลาหมึก เฮาเตรียมไว้เรียบร้อย แล้วก็สิ อันนี้ใส่น้ำยานางพร้อมเด้อจ้ะ ใส่น้ำยานาง ใส่น้ำยานาง เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ จักสิเป็นจั่งใด ก็บ่ได้แกงมาโดนแล้วจ้ะ ปีหนึ่งก็สิมีจักเทื่อหนึ่ง ก็มาถ่าเบิ่งกันจ้า อันดับแรกนะจ้ะ ก็เอาข้าวลงไปเลย ไปละลาย ไปละลายให้มัน ให้มันละเอียด ให้มันละเอียดไปก่อน อันนี้พริกนะจ๊ะ อันนี้เป็นลูกโดดเด้นี่ ภาษาอีสานว่าลูกโดด แล้วก็เฮาก็สิใส่เห็ดเผาะไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นเห็ดเผาะที่ต้มไว้แล้วเด้อจ้ะ เพราะว่าสั่งมาเมื่อวานนี่ก็ต้มให้มันสุกเลย มันก็สิดำๆ เพราะว่าอันมีอันแก่เนี่ยที่ก็สิเป็นข้างในดำๆ เทใส่ไปเลย ดำปี๋ๆ ทีนี้ก็สิมาใส่อันหน่อไม้ พริกก็ใส่ไปเบิดเลย ก็สิมาปรุงกันเนาะจ้า อุ๊ย ใส่ยังไงเลยเดี๋ยว อันนี้ใส่น้ำปลาจ้า ใส่น้ำปลาไปเลย แล้วก็ อันนี้จะเป็นน้ำปลาร้านะคะ เดี๋ยว เทก็ได้ อุ๊ย ยังบ่ใส่ดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยวสุกแล้วแบ่งให้สามีก่อน เพราะว่าสามีไม่กินปลาร้า ใส่รสดีก่อน เดี๋ยวค่อยใส่น้ำปลาร้า เดี๋ยวค่อยใส่ปลาแดกด้วยจ้า เพราะว่าสามีหนูบ่กินปลาแดก อันนี้ใส่รสดีไปด้วย แล้วก็ใส่น้ำปลาไปด้วย เดี๋ยวถ่าให้หม้อเดือดก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อ ให้มันสุกก่อน อันนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วก็สิใส่ปลาหมึก ใส่ปลาหมึกลงไปเลย ใส่ปลาหมึกแห้งด้วยจ้ะเด้อ อันนี้อยากใส่หยังก็ใส่ไปเลยค่ะ พอปลาหมึกสุกแล้ว ก็สิแบ่งให้พี่บิ๊ก เพิ่นบ่กินปลาแดก ใบแมงลัก ผักอีตู่ยังบ่ได้ใส่เลยจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวสิใส่ปลาแดกอยู่ อันนี้สิตักแบ่งให้เพิ่นก่อน สิตักแบ่งให้พี่บิ๊กก่อนเนาะ นี่เด้อ เป็นตาแซ่บขนาดเลย นี่จ้า โอ้ย ร้อนร้อน อันนี้เดี๋ยวก็สิเติมน้ำปลาอีกสักหน่อยเด้อจ้ะ เพราะว่ามันยังจืดอยู่ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเผื่อไว้ใส่ปลาแดก ทีนี้เฮาก็สิมาใส่ปลาแดก โอ้ย ใส่ไปเลย ใส่ปลาแดกแล้วแล้วก็สิใส่ใบแมงลักไปเลยจ้ะ ผักอีตู่ ใส่ผักอีตู่ไปเลย นี่ เดี๋ยวเฮาก็สิใส่ไข่มดแดงไปพร้อม ว้าว นี่เป็นตาแซ่บแท้ นี่ทุกคน อุ้ย น่ากินมากเลยอะ แค่นี้ก็แล้วแล้วเด้อจ้า เพราะว่าไข่มดแดงมันสุกมาแล้ว ไผอยากแซ่บ อยากใส่หยังก็ใส่ได้เลยจ้ะ บ่จำเป็นต้องแบบว่าอันนี้ แซ่บอีหลีเติ้น แซ่บ เสร็จแล้วจ้า แกงเห็ดเผาะ แกงเห็ดเผาะบ้านเฮาเนาะจ้า นี่ อุ้ย แกงเห็ดเผาะใส่ไข่มดแดง แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า